มาดูลักษณะนิสัยที่โดดเด่นของคุณกันหน่อยนะครับ ว่าคุณมีความโดดเด่นและ เอกลักษณ์แบบไหนนะฮะวันนี้ขอนำเสนอเบอร์มงคลนะครับ เบอร์ 0990997898 นะครับ แล้วก็เบอร์ 0988118111 นะครับ แล้วก็เบอร์ 0939666666 นะครับผม และคนที่สนใจทะเบียนประมูลรถยนต์ตอง 8 นะฮะก็ inbox หากันได้ ปี่เซียะทองคำแท้ 99.99% หยกพม่านะครับสร้อยข้อมือหยกอัญมณีนะครับ ก็คุยกันหลังไมค์ได้ แล้วก็คอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่นะครับ คนที่สนใจเรียนอ่านไพ่ทาโร่โหราศาสตร์เคนสอนฟรีนะฮะแล้วก็โปรดูดวงหนึ่งใบแดงมีทอนเท่านั้นเองนะครับผม มาดูกัน ลักษณะความโดดเด่นของคุณนะครับ คุณมีลักษณะอย่างไรนะฮะ The Lover คุณเป็นคนจิตใจดีนะฮะรักใครรักจริงนะครับ แต่คุณเป็นคนที่มีความปรารถนาดีกับผู้อื่นนะครับ ให้ความรักกับผู้อื่นนั่นเองนะครับ ต่อไป10ถ้วยนะครับ รักครอบครัวนะครับ มีความกตัญญูกตเวทีนะครับ คุณบางคนเนี่ยนะเป็นคนที่มีความอบอุ่นนะครับ ต่อไป8เหรียญขยันทำงานมากเลยบางคนนี่ทำแต่งานนะฮะทั้งวันทั้งคืน ไม่มีโอกาสได้ไปทำอะไรกับเขาเลยนะครับ และจริงๆแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ต่อหน้าคุณเนี่ย คุณอาจจะดูเป็นคนที่สื่อสารทางอารมณ์ไม่เก่งนะฮะแต่ภายในใจคุณเต็มไปด้วยความรักความอ่อนโยนนั่นเอง โอเคมาสรุป ความเป็นตัวคุณหลังนี้กำลังนำพาสิ่งใดเข้ามานะ บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันก็อาจจะไม่ถูกใจคุณนะ เพราะว่าด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีคนอื่นก็มักจะเอาเปรียบคุณ แต่คุณก็มักจะชนะ ทุกการเอาเปรียบเสมอเลยนะครับ